นี่นะครับท้าทายทหารไทยท่านผู้ชมเนี่ยนี่คือท้าทายเลยนะแบบนี้เขาเรียกว่าท้าทายนะครับเต้นเจาะเจาะนะแล้วก็สนุกสนานนะครับนี่นี่คือเป็นการท้าทายเป็นการบอกว่าไม่กลัวนะครับนะไม่กลัวชูสองนิ้วด้วยท่านผู้ชม เต้นกันเยอะๆแต่พอเจอของจริงท่านผู้ชมนะ นี่ครับนะ แต่พอเจอของจริงนะครับท่านผู้ชมมุดมุดอยู่แบบนี้อันนี้นี่ครับนี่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 ครับนะ เพราะความกลัวครับนี่อมพระด้วยครับท่านผู้ชมนะ เพื่อปลุกของขลังไปในตัวพอเจอของจริงประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะนะ นี่ครับ นี่คือความจริงนะครับตอนที่เต้นอยู่ก็คือท้าทายนะครับกับระบบไทยแต่พอเจอของจริงแบบนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ครับมุดมุดอยู่แบบนี้นะครับ หลบหลบซ่อนๆแบบนี้เพราะกลัว เอฟ สิบหก ครับนะ นี่ครับ คือแน่นอนว่าตอนตอนที่ยังไม่ได้เจอเนี่ยก็คงไม่รู้ก็คงว่าคิดว่าโอ้โหประเทศไทยก็คงไม่อาวุธคงไม่ล้ำหน้าล้ำสมัยขนาดนั้นหรอกไม่ต้องกลัวนะครับแต่พอเจอของจริงนะท่านผู้ชมนะ ก็ร้องห่มร้องไห้นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับนี่นี่นี่ครับนะ นี่ครับพอพอได้เจอของจริงนะครับนี่นะก็มุดมุดอยู่แบบนี้นะครับนะนี่ครับนะนะนะทุกคน นี่คือแสดงให้เห็นถึงความกลัวนะครับดูสีหน้าท่าทางนะครับแสดงให้เห็นถึงความกลัวนะครับคนเหล่านี้เนี่ยที่ยังไม่เจอเนี่ยที่ยังเต้นได้ที่ยังเห็ดโยกโยกได้เนี่ยก็คือคนเหล่านี้ยังไม่เจอครับแต่พอเจอจริงๆนะครับร้องห่มร้องไห้นะครับนะ ร้องห่มร้องไห้จริงๆครับเพราะฉะนั้น ท้าทายนะครับ ท้าทายกับระบบไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อันตรายนะค่อนข้างที่จะโอ้โหถ้าเขาเห็นนะเขาคงหมั่นไส้มากๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ล้ำหน้าล้ำสมัยกว่าเขมรในร้อยเท่านะครับ พวกคุณท้าทายกับระบบไทยเนี่ย คิดว่าจะรอดหรอครับนะคิดว่าจะไปได้สวยหรอครับ สุดท้ายก็จบเหมือนนี่แหละครับนะมุดมุดอยู่ในรูนะครับนะนี่คือความกลัวท้าทายนะครับท้าทายกับระบบไทยท้าทายกับทหารไทยนะครับ ซึ่งเขมรเองเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็พูดตามตรงว่า มันยังล้าหลังกว่าประเทศไทยเนี่ย น่าจะร้อยเท่าไปแล้วนะ นะท่านผู้ชมนะ ซึ่ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ออกมานานแล้วท่านผู้ชมนะออกมานานมากๆนะครับ แน่นอนว่า บางบางคันอาจอาจจะไม่ติดด้วยซ้ำนะครับขึ้นสนิมหมดแล้ว แต่ประเทศไทยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็คือใหม่หมดนะ รถถังนะครับเขาก็ผลิตเองผลิตในไทยนะครับ นะ ล่าสุดก็มาดามรถถังก็มอบให้ ห้าหก คันนะครับคือทุกอย่างคือผลิตในไทยเพราะฉะนั้นต้นทุนนะครับค่าใช้จ่ายถูกกว่าแล้วก็ได้ของมีคุณภาพดีกว่าซึ่งเขมรจะมีไหมเงินซื้อนะครับราคาที่แพงๆหรือว่าตัวที่ท็อปๆเนี่ยก็น่าจะไม่มีท่านผู้ชมนะเพราะประเทศเขมรเนี่ยก็เป็นประเทศที่ถือว่าค่อนข้างที่จะยากจนนะครับนะถือว่าทหารนะครับสู้ได้ปัจจุบันนี้ที่ที่ยังไม่จบก็คือเขามุดอยู่ในรูนะครับมุดอยู่ในโพรงถ้ำที่ที่สามารถอยู่ได้นะถ้าหากว่าออกมาสู้กันต่อซึ่งซึ่งหน้านะครับโจมตีกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยมันจะเชื่อว่าเละเป็นโจ๊กนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เขาจะอยู่ได้นะครับเขาก็อยู่ในถ้ำนะครับเอาสว่านเนี่ยมาแยกแยกแยกเพื่อเพื่อจะมุดเข้าไปอยู่ในรูเหมือนสร้างถ้ำจำลองอ่ะท่านผู้ชมเนาะบังเกอร์ถ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้นะครับเห็นได้ชัดเจนครับในความเขาเรียกขี้ขลาดของทหารเขมรนะครับนะไม่มีจุดไหนเลยครับที่จะบ่งบอกว่ามีความกล้านะครับนะมีความสามารถไม่มีเลยครับนะมีแต่ความเขาเรียกว่าความขี้ขลาดนะครับที่ที่ได้เห็นและชัดเจนท่านผู้ชมว่าการต่อสู้เนี่ยชายชาติทหารนี่คือต่อสู้แบบลูกผู้ชายนะครับท่านผู้ชมนะแต่เขมรเนี่ยครับไม่มีเลยไม่มีจุดๆนั้นเลยท่านผู้ชมนะมีแต่ความกลัวนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าสู้ยังไงนะครับนะก็ไม่สามารถที่จะตอบโต้ไทยได้นะครับสู้ยังไงก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าคณามือทหารไทยได้เลยทหารไทยนะครับเป็นทหารที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแต่เขาไม่ได้อ่อนแอนะเมนนะนะเมนทหารไทยเขาไม่ได้อ่อนแอเพราะฉะนั้นเขาสู้เนี่ยเขาสู้เต็มที่นะครับสู้แบบสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยชัดเจนนะครับว่าถ้าทหารไทยเอาจริงแล้วทหารเขมรเนี่ยมันก็เหมือนมดนะครับเหมือนปลวกที่เดินเข้ามาวิ่งเข้ามาเพื่อจะเข้ามาหาน้ำยาสีดปลวกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เละเป็นโจ๊กนะครับนะมันก็ตุยกันแทบทั้งหมดนี่แหละครับคือความแตกต่างนะครับทหารเหมือนกันนะแต่ไม่เหมือนกันนะครับนะแต่ความสามารถนะครับเรื่องเทคนิคนะครับเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันต่างกันมากๆกับเขมรท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเขมรอย่ามาซ่านะครับอย่ามาห้าวนะเพราะฉะนั้นทหารไทยนะครับเขาทำเนี่ยเขาทำเต็มที่นะครับนะเขาทำเต็มที่เขามีระเบียบนะเขามีระเบียบนะครับนะไม่เหมือนทหารเขมรที่ทำมั่วซั่วนะครับนะทำมั่วซั่วแล้วก็ อยากจะเขาเรียกว่า อยากจะให้ประเทศสปปประเทศไทยเนี่ย พินาศนู่นนั่นนี่นะครับนะ แต่ว่า มันทำได้หรือเปล่านะครับ ทำ ดั่งใจตัวเองได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นหรือว่ามันจะได้แค่คำโม้คำคุย นะครับ มันจะเชื่อว่าคงคงได้เป็นเป็นแค่คำโม้คำคุยแหละครับถ้าจะมาตอบโต้จริงๆเนี่ยเขาคงจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับไม่สามารถที่จะ คณามือประเทศไทยทหารไทยได้เลยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ครับชัดเจนนะครับว่า มันคงถึงเวลาแล้ว นะที่ประเทศไทยนะครับจะหมดเสี้ยนหนามตามใจกับพวกเขมรละวอกละแวกนี้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบอยอดได้ท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ สวัสดีครับ